สำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมอบอกเลยคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะเป็นลูกรักขององค์พระแม่ลักษมีเท่านั้นวันนี้พี่หมอขอเป็นสื่อกลางนะคะเปิดไพ่ให้กับพลังงานขององค์พระแม่ลักษมีอยากสื่อสิ่งใดนะคะให้สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ให้สำหรับคนที่ศรัทธาท่านนะคะจะเปิดไพ่ให้3ใบนะก่อนรับชมคลิปนี้นะคะพี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะเพื่อรับพลังงานดีๆไปสำหรับใครยังไม่ได้กดติดตามพี่หมอน้ำหวานกดติดตามไว้ด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะมาดูกันพลังงานขององค์พระแม่ลักษมีอยากสื่อสิ่งใดกับคุณกันแน่นะคะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยนะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะมาดูกัน พลังงานของไพ่แบบนี้ว้าวน่าเหลือเชื่อองค์พระแม่ลักษมีบอกว่าถ้าคุณขอท่านเกี่ยวกับเรื่องการเงินการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะคุณจะมีกินมีอยู่มีใช้การเงินไม่ขาดมืออย่างแน่นอนไพ่2เหรียญขึ้นมาคุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินพระแม่ลักษมีเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครขอท่านมักจะขอเรื่องการเงินคุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนและสิ่งที่คุณขอเรื่องการเงินปลดหนี้ปลดสินโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตหรือการเงินให้มีกินมีใช้ตลอดไปคุณจะสำเร็จดั่งใจปรารถนาพระแม่บอกแบบนี้และตัวคุณเองเนี่ยว้าว ความสำเร็จแห่งเหรียญโชคลาภเงินก้อนใหญ่ก้อนโตหลักล้านร้อยล้านพันล้านหรือบางคนขอหลักล้าน10ล้านพันล้านคุณจะสำเร็จจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาสำหรับคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณคุณขอที่จะเป็นคนร่ำรวยคุณขอที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งและสำเร็จทางด้านการเงินคุณจะสำเร็จพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ออกมา2เหรียญแล้วนะ2ใบแล้วนะไพ่เหรียญทั้งนั้นเลยแล้วพระแม่เองเนี่ยท่านเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งอยู่แล้วนะคะใครศรัทธาในตัวองค์ท่านคนที่ศรัทธามักจะเป็นคนที่ร่ำรวยมีเงินทองเข้ามาเสมอนะคะแล้วก็จะผ่านทุกปัญหาเรื่องการเงินไปได้10เหรียญว้าว10เหรียญคุณกำลังรอคอยอยู่เงินก้อนใหญ่ก้อนโตบอกเลยจะมีเงินเข้ามานะคะวางแผนอยากเก็บเงินอยากซื้อของอยากมีทรัพย์สินของชิ้นใหญ่หรือบางคนอยากปลดหนี้จะได้ปลดหนี้แล้วบอกเลยว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยที่บ้านให้โชคและยิ่งท่านใดมีอยู่ในบ้านมีองค์พระแม่ลักษมีบูชาอยู่บอกเลยความร่ำรวยความมั่งคั่งความสำเร็จจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนและคนได้ไพ่10เหรียญเนี่ยหมายถึงดวงอุปถัมภ์ที่โดดเด่นด้วยนะคะคุณเองเนี่ยมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาเสมอแล้วก็การเงินเข้ามาแบบไม่ขาดมือและยังได้ คู่ได้แฟนที่เป็นดวงอุปถัมภ์มีฐานะที่ดีแล้วก็ร่ำรวยด้วยเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณดีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคุณคือลูกรักขององค์พระแม่ลักษมีแล้วคุณแวะมาและเห็นคลิปนี้รับพลังงานดีๆความมั่งคั่งความร่ำรวยดวงอุปถัมภ์ที่ดีและโดดเด่นและได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านร้อยล้านพันล้านค่ะเพราะฉะนั้นพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ไปแล้วขอให้คุณโชคดีมีแต่ความร่ำรวยนะคะ